นับใหม่ประมาณเริ่มอ่ะ ครบปี เมื่อตอนนั้นท่านแปลก็ ก็ทำไปนะเราก็เราคิดว่า คงไม่
หมดไหมล่ะ
คงไม่ถึงไหนหรอก
ฮะ เอา กินหมดไหม เฮ้ย โชว์เดี๋ยวผิด
ตัวได้ไหม
ตรวจโชว์ไม่ได้
อืม เพราะว่า ที่ไม่กี่เดือน
หมูนะคาราบาวอยู่
เรา
เอาลืม ว่าจะไปเอาตังค์เมื่อกี้ ลืมคาราบาว
โอ้เอาคาราบาวให้เขาหน่อย เก็บดีนะ
ว่าหมดแล้วน้ำกินอ่ะ
อ่า ก็อีกไม่กี่วันไม่ใช่กี่เดือนที่พูดเรื่อง การที่เวลาเวลาของแต่ละคนเนาะ อืมผมก็ เวลาเนาะกว่า บางท่านนะของผมก็ได้อยู่สองพันชั่วโมงนะ ไลฟ์ข้ามวันข้ามไม่ใช่ไลฟ์แค่กลางคืนนะ กว่าจะได้สองพันชั่วโมง ไม่รู้เป็นปีนะเกือบปีนะ ในคลิปก็ลงไป ไลฟ์ก็ มันไม่ขึ้นนะเนาะ มันขึ้นกว่าจะได้สองพันชั่วโมงไม่รู้มาจากไหนก็มาจากคลิปบ้างแหละ มาจากคลิปอะที่ได้สองพันอะรวมๆกัน ได้สองพันชั่วโมง ลงวิดีโอใหม่ งูจะไม่กินหางอ๋อ ลงวิดีโอเนาะ หลังจากนั้นเราก็ทำไปเรื่อยผมผมก็ไม่หวังหรอกนะตอนแรกผมก็ไม่หวังอ่ะ
ไป
อืม
เดี๋ยวไปชาติในรถต่อ
เหรอ ผมก็ไม่หวังหรอกนะ
ไป
ไม่หวังสุดท้ายผมว่าได้คลิปปังมาไหน
เออ
ปังปึ้งผมแจ้งเกิดเลยนะ
ปึ้งปัง อยู่นี่
ผมแจ้งเกิดปึ้งเลยอ่าแจ้งเกิดทีเดียวคลิปปังคลิปเดียว ภายในคลิปนั้นผมก็รวมคลิปแรกก็ได้มัน โดนได้คลิปปังนั้นมาก็ประมาณรวมแล้ว ไม่ธรรมดาไม่ใช่ว่าสี่พันนะเป็นหมื่นนะหมื่นกว่าหมื่นสองหมื่นสามชั่วโมง
โอเคเอานี่เดินถือไป อืม
ตอนนั้นน่ะไอ้คลิปเดียว รวมรวมแล้วหนึ่งหมื่นหมื่นกว่าชั่วโมงสบาย สามารถ เปิดสร้างรายได้ได้เลย พอเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเรามาเครียดอีกคราวนี้ใส่ธนาคารไม่ได้
เออ เออ
เอางงอีก
งงงง
ใส่ธนาคารไม่ได้เหรียญมารอแล้วคล้ายๆว่า เครื่องบินจะมาลงแล้วเครื่องเครื่องบินจะมาลงแล้วประมาณนี้
อืม อืม
แต่ว่าบินอยู่บนสนามบินไม่มันไม่มีลานลานลาน
เออ
ลานลานสนามบินที่จะลงจอดเพราะว่าเราเรายังไม่ใส่ธนาคาร
เออ เออ
นั่งเครียดอยู่ใส่ยังไงวะ
อันนี้สายแกก็
อืมใช่ใช่
ไป
นั่งเครียดตั้งนานอืม
อ่ะแกถือข้าจะแบกกระมัง
ไปไหน
ให้ให้มันออกไปอย่างนี้ดีกว่า
นั่นเหรอ
ถ้ากลับห้องมาก็กลับไป
ไปนะกลับบ้านแล้ว
ไม่ก็บอกว่าจะไปซื้อนั่น
ไปไหน
ซื้อปลา
ไม่เหรอ
อ่ะ
ไปจะไป
เอารถไปทำไม เดินไปนี่เนี่ยรถตรงนี้
รถไปด้วยรถไปไหน
เนี่ยรถจอดตรงนี้เอง
ผมเดินไปด้วยไหม
นี่แกถือนี่
มีน้ำกินไหมเอาน้ำกินไหม
ฮะเอาดิ
นี่น้ำเนี่ย
ไม่ มันมีแล้วที่รถอ่ะ
ในรถก็มีเหรอ
เอาเอาดิเอาไปกินถ้าจะเอาไปกิน
ฮะ
น้ำเย็นเหรอ
น้ำเย็นเนี่ย
เอาดิไปเอา
อันนั้นเย็นไหม
ฮะ
อันนั้นเย็นไหม
มีเหรอ
มีมีเย็นไหม
ไม่เย็นที่นู้นไม่เย็น
อ๋อเอาไปก็ได้
หรือจะเอาในตู้ก็ได้ไปยากอะไร
นี่เอานี่ไป
อ๋อเอาถือ
ไปไงล่ะ
ถือถือเดินพูดไป โน่นเลย
ไปนี่เหรอ
ไอ้นู่นไปนั่นเลย
ไปก็ไปวะ เฮ้ยนั้นทำไมไว้ตรงนั้นน่ะ
ไว้นั่นแหละ แบตมันหมดไปไง
หลงปะเอาหลงไปด้วย
ลงมา
นี่หลงไปด้วย
ไปอีกแล้วเลย
หลงตามมาแล้วหลงตามมาแล้ว
ไอ้เราเดินเดินแบบ
เห็นไหมหลงตามมาแล้ว
ลงเดินแบบ
หลง หลงตามมาแล้วหลงตามมาแล้ว
แล้วถ้ามาเดินตามทำเดินแบบลงตัดทิ้งไปเลย
นะ
นะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ที่กกอกเป็น เอฟ ซี หลงนั่นน่ะ หลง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 
ไอ้ไอ้ตัดตัดอะไรนะสามสาม
ฮะ
สามปีนั่นน่ะเขาเรียกตัดอะไรที่อะไร
ความกินนะ
บันทึก
อ๋อที่ไฮไลท์
นี่บันทึกบันทึกนี่สองที่มันเดินเดินโชว์
ไฮไลท์ไฮไลท์
ที่คุณอยากเห็น
ที่ที่ไหน
บันทึกเลยบันทึกอะไรอะไร
มันเหรอ
นะ